สวัสดีครับกลับมากันต่อกับเกม Friday Night Funkin' นะฮะคลิปที่แล้ว mod อกุติวันนี้มา mod Starlight นะครับโอ้โห ขอเรียกก็ย่อ Starlight แล้วกันนะครับ mod นี้เนี่ย รูปรูปแบบเมนูจะคล้ายๆ mod ของ อากูอากูตินะครับ โอเค ขอลบลายน้ำออกก่อนนะครับตรง setting นะฮะ โอเคแล้วก็ลบตรงไหนที่จะลบได้ก็น่าจะลบนะครับ เอ พี เอส ลบไปลบไปโอเค คลิปนี้น่าจะอัพลงตอนเย็นนะฮะเพราะเพิ่งอัพคลิปอากูติไปนะครับผม นี่ครับ mod นี้นะฮะเพลงถือว่า โน้ตเยอะพอสมควรนะครับแต่นั่นแหละ ไม่พูดพากไม่พูดมากทำเพลงอะไรทั้งสิ้นนะไปเล่นกันเลยครับ แต่ดาบเดิมก็ผมผมไม่เล่นอย่างอื่นหรอก น่าจะเล่นไม่ได้ มีเสียงคนนะฮะนี่มี มีบรรยากาศนะครับ วันหนึ่งเนี่ย girlfriend เนี่ยนัตตี้ คุณเนี่ยได้เชิญ girlfriend มาที่งานนี้เป็นงาน Music Festival นะครับผม มีวงดนตรีมาแสดงด้วยครับผมนี่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นนักร้องนะ อ่า นักร้องเนี่ย นะครับ คนนี้นะครับ แล้วก็คุยกันว่าเออเนี่ย คุณที่เชิญมานะครับสองคนคุยกันปุ๊บ เออ แล้วไอ้นักร้องคนนี้นะไปสะดุดตากับ ทั้งสองคนนี้นะครับผม นักร้องก็บอก คนนักร้องคนนั้นนะครับบอก นายน่ะ เออฉันเหรอนายนั่นแหละใช่แล้วขึ้นมาบนเวทีหน่อยนะ เออก็ได้ เราขึ้นไปดีไหมล่ะ ปิ๊บ โอเคงั้นขึ้นไปกันเลย นาย boyfriend ใช่ไหมใช่แล้ว โอ้ ฉันได้ ได้ยินเรื่องราวของนายมาเยอะแยะเลยนะ ที่สามารถเออร้องเพลงชนะพ่อกับแม่ได้นะก็คือพ่อแม่ของ girlfriend นั่นเองนะครับผม เอาง่ายคือชนะมาหลายอย่างเลย ซิก ซิกคืออะไรวะ นายเธอก็คือ girlfriend ใช่ไหมเออลูกสาวของพ่อกับแม่แหละ เออใช่โอเคกูว่านะ อ่า ฉันชื่อ ซี เจ นะ ซี เจ ซี เจ ที่เป็นร้านค้าใช่ไหมไม่ใช่ เอากระทากันเลยครับมาเพลงแรกมาเล่นกันเลย นี่มีท่าแอนิเมชันเหมือนอากุติเลยแต่คนละแบบ นี่ข้างหลังมีพื้นหลังดูดูข้างหลัง background เล่นกีตาร์เอาก็เท่เลย มา มาเลย เพลงมันแน่ๆครับ อะไรเสียงอะไร โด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 เลย โน้ตเยอะมากบอกแล้ว ร้อนมากทุกคน ตกปีก อ่ะตอนบ่ายสองแล้วเนี่ย มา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  พาไปหกตัวนะครับผม ได้เกรด A บวกเปิดแอร์เอ้ยเปิดพัดลมมันหนึ่ง ถ้าดีเสียงพัดลมก็แสดงว่า เปิดพัดลมนั่นแหละขออภัยด้วยแล้วกันที่ดีเสียงพัดลมนะฮะมันร้อนจริงๆทุกคนอืม มันร้อนมากเลยทุกคนไม่เปิดแอร์นะเพราะว่าเปลืองตังค์เปลืองค่าไฟนะผม ทนทนไปแล้วกันคลิปนี้นะครับคลิปที่แล้วก็เหมือนกันนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ไม่แย่เลยนะ เธอนี่ นายเก่งจริงเลย ซี เจ นะฮะ เขาน่าจะไป ซี เจ นี่ จี ดี ไม่ใช่คนละคนครับผม ปิ๊บปุ๊บปิ๊บ นี่อะไรเนี่ย ก็คุยกันอยู่เลยครับดีๆ คนนี้ขึ้นมา เฮ้ยขอโทษที่ช้านะ ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงมาเลย คนที่ชื่อรูบี้นะ ก็เป็นคนขี้อายนะ โอเค เธอเป็น killer นะฮะโวแค ไม่รู้เหมือนกัน พร้อมใช่ไหมรูบี้ อะไรวะ what อะไรของมึงเนี่ยพูดถึงอะไรของมึงเนี่ย อะไร พี่บุ๊กปิ๊บ เหมือนเขาจะไม่พร้อมนะไม่พร้อมพวกเราอยู่ดีไอ้มึงก็ไปท้าเขาเนี่ยนะ แต่เขาบอก <laughs> มันเป็นไม่ต้องห่วงฉันฉันทำได้ ต้องร้องเพลงไม่เถอะไอ้ห่าจะได้จบจบ มาเพลงที่สองครับ รูบี้นะครับผม ซี เจ กับรูบี้นะฮะ ทั้งสองคนนะฮะนี่ ซี เจ นั่งนู่นโอ้โห ชิลไปไหนวะ ชิลเกิน มามามือกองมาแล้วอ่า อืม นี่ตามมาแล้ว เพลงโน้ตมันเยอะนะครับพลาดเยอะก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก บอยเฟรนมันก็มั่นใจเกินใช่ไหม พลาดไปสิบแปดตัว จบไปแล้วครับอีกหนึ่งเพลงนะครับผม เอาจริงมันน่าจะได้ได้ A จริงด้วย อีกอีกมอดหนึ่งน่าจะ S นะมอดปกติแต่นี้น่าจะ A A พัทนี่น่าจะสุดแล้ววะน่าจะ จะสุดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ลอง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 กดไปพลาดสิบครั้งดูสิ ทำไม่ได้ โอเคมา สองคนที่สนุกสนานใหญ่เลยนะ ดูบี้เนี่ยน้ำตาจะไหลแล้วแหละ มันเหนื่อยนะก็เหนื่อยเหนื่อยจากการร้องเพลงแข่งกับเราเนี่ยผมแข่งกับบอยเฟรนนั่นแหละ เราดุ้มอะไรของมันวะ พวกเราสองลุมหนึ่งมันเลยดีกว่าไหม ปิ๊บ มึงเอาเลยเหรอโอ้โหมึงนี่แบบ มึงเอาเลยอ่ะโอ้โหเฮีย ผมไปบอกว่ามันมันผิดกฎนะ กฎอะไรวะ ตั้งแต่ตอนไหนมีกฎตอนไหนวะเออกูก็งงกฎกฎกฎอะไรเขาวะ ปิ๊บ เอาละ มันร้องเพลงสุดท้ายกันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวก่อน ขายหน้าโอ้โหดูหน้าแต่ละ ดีเจจุดโรบี้ก็จุดบอยเฟนปิ๊บ สองรุมหนึ่งมันไม่แฟร์ หืม จะไปร่วมด้วยสิ เอาล่ะ ท่าเหมือนวีเจ็ดเป๊ะโอเคมา ปิ๊บปุ๊บปิ๊บ เริ่มเกมสักทีเถอะ
Three, two, one, go!
เอาวะ นี้มีสีสันขึ้นมีสีสันครับ คนทำคนละคนนะเอออย่าเข้าใจผิดนะ แต่น่าจะใช้โปรแกรมทำเหมือนกัน เมนูเมนูอะไรนี่คือก็ทำกันเองนั่นแหละ โคตรเท่อะมอดแบบนี้ เนี่ยเกมก็สวยภาพสวยมากทุกคน อืม อืม กำจมูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสิวะทั้งสองคน มา เอาจริงเอาลำโพงมาจากไหนไว้อยากอยากรู้มากเลย คิดว่ามันมีในงานอยู่แล้ววะเออใช่มันมีอยู่แล้วแหละถ้าไม่มีมันก็ไม่มีเสียงเกิดขึ้น ไม่ต้องสงสัยครับ ห้าสิบเก้าตัว ถือว่าดูเดือดมากนะครับ ทั้งสองคนเนี่ย ซี เจ กับ Ruby นะครับ ได้ A บวกอีกแล้วนะครับ เออเว้ยวัดไม่มีแล้วใช่ไหมอ่าเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ ช่วงช่วงต้นคลิปก็คือไอเพลงสุดท้ายคือได้ A นะแต่ตอนนี้ได้ A บวกนะครับถือว่าพัฒนาขึ้นเนี่ย แม้ว่าจะพลาดเยอะไปหน่อย โอเคก็ นี่คือ mod ของ ซี เจ กับ Ruby หรือ mod Starlight นะครับผม อ่าก็ย่อๆ Starlight แล้วกันนะชื่อเต็มก็ตามที่เห็นตอนต้นคลิปนะครับก็ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกช่องทางที่คิดว่าจะมีบนโลกนี้นะครับก็เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ